ตั้งแต่พี่เริ่มทำงานเนี่ยก็เก็บพันธุ์ที่พ่อหมอที่ครูบาอาจารย์เนี่ยบอกไว้ว่าตัวนี้มีสรรพคุณยังไงนะคะแล้วก็มาขยายพันธุ์หลายครั้งที่เราไปเดินป่าแล้วก็เจอแล้วเราก็กลับไปอีกกลับกับหมอยานะมันไม่อยู่แล้วอะบางทีก็ถูกไถถูกกลายเป็นไร่มันมันก็ทำให้เราคิดว่าเราต้องเอ่อเก็บพันธุ์เหล่านี้ไว้ซึ่งเรามีความประสงค์ที่จะให้มีพันธุ์สมุนไพรของประเทศไทยตอนนี้ทั้งสวนเราแล้วก็เครือข่ายสวนที่เรามีอยู่เนี่ยก็มีประมาณ สองพัน ชนิดเราจะตั้งว่าตั้งชื่อว่าไร่สรรพสมุนไพร นะคะอย่างที่เห็นนี่ก็เป็นฟ้าทะลายโจรที่มีอยู่ในบ้านของเราอยู่แล้วการเก็บรวบรวมสายพันธุ์เพื่อจะบอกว่าอันนี้คือของในบ้านเราเราต้องเก็บรวบรวมสายพันธุ์ก่อนแล้วก็ศึกษาแล้วก็หาทางทำให้ฟ้าทะลายโจรเนี่ยเป็น signature ก็ได้ signature ของประเทศเราอาจจะไม่ใช่โสมที่บำรุงโน่นนี่แต่นี่มันจำเป็นมันคือชีวิตอะ
การเดินทางของหมอต้อมกับภารกิจเก็บเกี่ยวความรู้ ภูมิปัญญาของเธอ มีภูเขาและผืนป่าเป็นห้องทำงาน มีชีวิตหมอยาเป็นครู และเป็นครอบครัวที่คอยต้อนรับ มีพืชพันธุ์สมุนไพรน้อย ใหญ่ รอการมาถึงของเธอเสมอ จนวันนี้อภัยภูเบศรมีตำรับยามากกว่าพันตำรับ มีตำรับยาจำนวนมากที่เข้าสู่บัญชียาหลักของประเทศ ที่หมอสามารถสั่งจ่ายให้ผู้ป่วยในโรงพยาบาลรัฐได้ทันที และนี่คือ แม่หมอยาเท้าติดดินที่โลกไม่ควรลืม
เราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์เหมือนฝรั่ง เรามีสิ่งที่มีอยู่แล้วในชุมชนแล้วก็มีการเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อทำให้เกิดการต่อยอดส่งต่อให้กับการวิจัยในขั้นสูงต่อไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือสร้างหมอยารุ่นใหม่ไม่ใช่ว่าพ่อหมอแต่ละคนเนี่ยตายจากไปพวกเราก็น้ำตาเป็นเผาเต่าแล้วก็ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้สูญหายไปโดยที่ไม่ลงมือทำอะไร